ศ
ฮะ
สอนมันปลือสอนเทศ
อ่ะ หยิบเก้าอี้มาร่องตัวตีนุ้ย เออคุยท่อนเทศเลย อย่าแก้ตะปลามันจะมาที่มาแต่ต่างๆเลยจะมาจุดได้ไม่ค่อยขอบเพลิงเหรอ
ก้อยอะไรก็
ขอบเพลิง
เขาเรียกไอ้ร้อยไม่ใช่กบปลื้ง
ไอ้ร้อยหรอ
เขาเรียกไอ้ร้อยเร็วอ่ะ
ถ้าไอ้ร้อย
ใจก่อนไหนได้เขาให้ดู
ไม่จับเพราะอ่ะ เพราะตัวตันเลย ขอบเพลิงต่อเดี๋ยวจะมีปลาแล้ววิ่งขอบเพลิง
ปลาวิ่งหลบกับเพลิง
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่เหมือนนักกีฬา
วิ่งไปจุดกับเพลิง
ไม่ใช่ จะเป็นเต้าวิ่งตัวแล้วเต้าวอดกุบลงมาเด็กก้อยฮะ
ออกกับมันกินต่างตัวในดุด ตึงไอ้หนวกก็ให้มึงดำในกองกล้วยกันไหมดุด
วี ฮะ
มึงดำในกองกล้วยกันไหม
ต่อเดียวจังหวะมันจังหวะก็ซื้อพ่งมู่ยางไปเลย รำเด็ดเจ็ดแบบมอกคูกัน อ๋อมึงหลังลางเลยกูต้นเทศ
โอ้แล้วก็เอ้ไม้กูถอยอะไรบ้า
กูเอาตังค์มาเฉยๆลงไป
โอ้บ้าจะเลยไอ้ดูนี่
แล้วบาจริงแล้วมานั่งบนแล้วเปรต
อ๋อมึงเป็นปลาเลยนะ
เออ
เรียกปลาด้วยติดใจวนที่น้ำมันลาวไอ้
อ๋อ คนละนิกายกันเลย
อ๋อนู่นตานตังนี่ไก
ทำทำทำยุด
ทำหยุดมึงอะ
ทำยศ
ยั่งกันนี่ไกทำหยด
ย่างแล้วนู่นต่างๆไม่ไหวตรงกูตีวันเนียน เฮ้ปลามานี่ปลามาให้ตันก้อยก็ไหวเบียร์เพ่เลยต่างๆเออ
มา แล้วปลาเลยวัวรกโล
ฮะ
ปลาเลยวัวรกโล
ก็นิกายกูอย่าเสือกเลย
ซึ่งนี่กูหนังลาง
เออหนังล้างหนังเรียบร้อย อืมนั่นเด็กไอพี่ก็เลยแต่หมูโคกินก็ไป กูมา
ข้องชอบกูล่ะ
กล้องจบเลย
เบรุมทำร้อยที่ทุดเลว
อืมร้อยตีจุดอืม
เตะเบนปากเบนปากเบนปาก ข้องแม่ก็แม่แรง
ไปนู่นอยากเข้ามาแค่
อ๋อแล้วกูไม่ก้าวเก๋ปลากูไปก้าวเก๋มาเออ ปลาตีด
เออ
อืม
เรียกการตีดนี่แต่แต่จ้อนตีดเลยที่กันเดียวกันตีดตัดชอบวันนี้เลยเออ
นั้น เออ
เอาเจนสมมติว่าเราพยานชอบ
อ่า
พยานชอบ
เราไปแสดงความยินดี
อ่ะ ไป
ก็ติด
รู้เขาเชี่ยงหัวมึงเลย
ก็
ห่านชอบนี่
เออเอาตึงก็ติดเปลือนซับ เล่เล่
ไม่กูเคนยิงดูอีเอ็น
อะ
เอ็น
เล่น ไอ้ไรมึงเอา
เคน
เอาติดไม่ติดกูอีตูดเลย
คือก็เนี่ยถ้าว่าชอบเราต้องชอบเราต้องติดปลาคุณพ่อเม
มือมันไม่ตรงกันนะนั่นก็ได้ปลาเปรตได้แต่มือ นี่ลง
โอ้ มันคือการมันมันจัดเจนเลยโยม คือเวลาเราเทศเรื่องพระคุณพ่อแม่เนี่ยเมื่อเราจะเป็นนั่นชอบผู้หญิงกับเราติดพระคุณพ่อ
อ่า
เออ
พระคุณแม่เลย ไอ้ไรมึง
อีห่วงโน่นจุก
อืมกูก็ลองจ้องมาแล้วไม่ใช่ต่อแต่มึง
เปรต ปลา
ก็ย้อนได้รำก็เราลูกตีเจตีอาไม่
โอ้เนี่ยกูละ
ยังแต่ตันกวยนี่นี่แน่
เอ้เลยเดี๋ยวโตกับผู้มินมึงจะมาผู้มินลงซารานซาราอากูลงหี
อืม
พอมินลงอีกูลงเอ้ย
เออจริงจริง
ไม่ มัวแม็ด
มัวมด
สมมติว่าตานทบใครนะ
อ่านชอบมึงไปได้ไอ้
ไม่อ่านทบคนยิง
อ่านชอบคนยิงกะทีปะคุณแม
พระคุณแม
่ อ่า
่ คือจบตีนั่นตรงตีได้ร้อย
ถูกเลย
ตีไอ้ซึ่งตีได้ชุดยอด
อืม
เออฉันถามที่โยมอะไรแบบนี้เลยฉันถามที่โยม
อ๋อ
เออเวลาเนี่ยพ่อแม่มีชีวิตยังทำให้แม่พ่อแม่กินเล็กตอนมีชีวิต
อ๋อ
เออ พอพ่อแม่มีชีวิตนี่ไม่ให้กินพอพ่อแม่ตายไปขอข้างโลงจริงไหมโยมไพ
เอา ไปเตรียมกับโยมไป
นะ เนี่ยเนี่ยฉันเบื่อกันแล้วโยมเออจอบไปขอข้างโลงแม่ยกขึ้นตอนนี้กับข้าวที่แม่จอบตั้งบนโลงไม่ใช่แม่ได้กินนี่จริงจอกดูแดกเออ เออ
เออเล่งโตกันเล่งช่วยกันดอกนี้
เออจริงนี่อาจารย์ฉันเล่นจงตรงโยม
เออจริงจริงจริง
เออถึงปันนี้กันเลยบางที่แม่จอบข้าวยงข้าวยำ
อ่า
เออพอแม่ตายแล้วเดือดร้อนค่อยอะ
เดือดร้อนก็ยัง
เดือดร้อนโยอามปลานี่เลย
จอยลาวอ่ะ
เล่กูเป็นไปรษณีย์พี่อะนะ นี่กูจะมาจากตานทางเพ่เลยแกติดจากจีน
โอ้จริงชัดเจน
โอ้ตานทางว่าเนี่ยแม่เอ้ยแม่พอมาถึงจันถึงอ่ะ ยกมาจันหนึ่งพอเปิดถึงจันเรข้าวยำ
อืม อืม
จันร่องข้าวยำ
อืม
จันร่ามข้าวย
เขายายเมย์เขาได้รับข้าวย่ำเลยดูก็ใหญ่ไหมล่ะเออ
ำโอ้ฮัน แต่ฮันเลยตานทางว่าฉันไม่ชอบข้าวยำ
เลยอ่ะ
ก็ไปเปิดจันนูนนี่หมูหวานเจ้าเอ้ยต้มกุ้งเจ้าเอ้ยแกกินแต่จันนู่นเลยจันข้าวยำแกไม่เตว
อ่า
เฮ้ยพอว่าตำตาตำตาอีว่างโจรนี่โยมชีทันทีเลยทันทางว่า
ที่วาบเรือ
ตันทาง อันข้าวยำไม่จันให้ฉันเทียน ตันทางว่าฉันตกใจปลื้อจังวะ ตกลงอยู่เฉยตำตามโยมเลย
ตำตามโยมถึงตำเปลือ
ฉันเลยตีเปลือยไอ้บา
แล้วปลาได้ตีแรงยากมันกี่จังเดียว
ฉันตั้งที่จันเลยโยมเออ เฮ้ไม่รู้ตึงแม่มันไม่ตันทางว่าแต่ฉันก้าวกุดมือเคยหน้าภาคเนี่ย
อืม ใจอ่ะ
ตดมังเอ๋ยออกผ้าโอมัง เออเออ คือแค่ตาไม่กูว่างแล้วมึงตีปลาบ้าปัน
ปลาก็ปลาเจอเอ้ยเปรตก็กูตุบเป็นเละ
แล้วแกจริงแกว่าบอกข้ากูตึง
เอ้ยเอ้ยมิ้นจวมยังอีดูดเอ้ยมึง
เอ้ยออกผ้าโอมโยมไปขี่มินกี่เลย
อ๋อ อ๋อเออเออเออ
เออซึ่งปันนี้แล้วแล้วโยมพ่อพ่อแม่มีชีวิตนี่ฮะไม่ให้พ่อแม่ใจเหล็กมีชีวิตอื่นท้องไม่ให้
อืม
คนแก่แก่พอตายถึงเฮ้ปากช่วยนี่โยม
เออบัตรเรือ
ปากช่วยปลือปลือแต่หวานเนี่ยพอลูกล้านถึงแม่เอ้ยแม่เรียนนาไรปล่อยเรียนที่ไรปล่อย
เอาเบียร์เขาใส่ปากไปเป็นและ
กูตามที่นรกยังเออเซเว่นเนาะ ไปซื้อเพลทไรอะโยมเอาแต่แม่เต้าป้าไปซื้อเกลือก
ก็เพื่อว่า
เอาแต่พอเต้าป้าซื้อผ้าทุง มันเป็นกุศโลบายนิยม
กุศโลบายเป็นเปลือ
คือว่าตายไปแล้วต่อไว้ใช้ไปเต่าใดก็ไม่สามารถเอาไปได้สักบาทหนึ่งสักลึงเอาไปไม่ได้
โอ้นั้นนะโอ
เออ บางที่บางคนปลดร้อยเปิดเน้นปากช่วยยิ้มนอนในโลกพอลูกล้านร้อยให้ปากอยู่เนี่ย
้
พอไปพบยมมาบาลตึ้งยมมาบาลวันเนี้ย อายายตายเปลือมาจากแรกนาย อยู่ได้จะแหม่มเรียนกลางอยู่ในคอ
โอ้ เทศดีจริงอีล่วงดูดเปรตนี่อย่าเทศดีเนาะ
อ่าอ่า
อีล่วงดูดก็ก็ก็เรียกชื่อก็
ล่วงดูดไม่ต้องฮีโยม
อ๋อนะ
อ้วนหน้าตึน
เป็นโนโรล่ะ
โอ้ต้องจัดเจนเฮ้ติ้งนี่อย่าเสียเวลาว่าโยมเออต่อเดี๋ยวเขาอีกอบเพลิงแล้ว
อ่ะ ก็เปลืองอะไรก็ย้ายตันควาย
ต้านควายต่อเดี๋ยวก็จะดองเพลงกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ไอ้ลูก
ไปก่อน
คนการฝึกตน เล่นกีฬาสากลได้ยังกะ
ตาลาลา
ฮะ
ตาลาลามาจากอีดูดป้า
ไม่รู้กูได้ยินว่าไอ้ยาลังกา
ยกขึ้นยกขึ้น
เอา
พ่อแล้วไม่ตูดเลย